เอายัง
หมดแล้ว
หนึ่งสองสามสวัสดีครับ Guitar Diary ครับ วันนี้เราจะมีของที่เก็บตังค์ซื้อมา ยาวนานมาก เก็บตังค์ซื้อมาตั้งแต่สิบขวบ
ไม่ใช่เก็บตังค์ มันมีตังค์นานแล้วแต่มันไม่กล้ากดเอง
นี่ มันคือ เอ้ยเดี๋ยวผิดหัว นี่มันคือเก้าอี้ เอ้ย เออ เก้าอี้หรอ เก้าอี้ ได้มาแล้ว
ถอยอีกถอยออกมา
ในราคาที่
มือ
ถูก
ในราคาที่มือลั่น
ถูกมากๆ เดี๋ยวเราจะมาลองแกะครับ
เขาแกะเหรอ
เออ
แล้วทำไมตัวเองไม่แกะ
เราจะมีคอนเทนต์
คอนเทนต์คอนเทนต์อะไร
อันนี้ด้วย ใช้แฟนประกอบ
ก็ต้องประกอบช่วยกันจะมาใช้แฟนประกอบอะไร
จ่ายเงินยังจ่ายเงินคนเดียวเลย
จ่ายเงินคนเดียวที่ไหน
เขาจ่าย
เดี๋ยวเธอ เก้าอี้ตัวนี้ได้มาแบบมือลั่น <laughs> จะบ้าตาย
เออ เป็นรุ่นอะไรนะ
ไม่รู้
มินิ Aero Duke
ไม่ต้องบอก
นี่ Ash Black
รุ่น ไม่ต้องบอกรุ่นก็ได้ค่ะไม่ได้สปอนเซอร์
เหมือนช่องเราดังมาก
<laughs> ดาไม่
ช่องเราเหมือนช่องเรามีสปอนเซอร์แล้ว
ทำไมมันซีน
เอาแกเร็วๆ
ก็แกะอยู่
ตื่นเต้น
เดี๋ยว
เอาอ่ะ เริ่ม
เนี่ย มันก็ไม่ยากก็แค่กดลงไปเลย มันแบบ ทำไมอันมันนั้นมันก็ได้ อ่า เดี๋ยวนะ
โอ้โอ้ กดทีกล้องสั่นเออ
นี่ไง
ได้แล้ว ได้แล้ว
ได้ละ เอาเออนั่นแหละ
โอเค
เสร็จแล้ว
ได้แล้ว ทำไงต่อ
อันนี้มันก็จะเป็นโชว์ นี่ ใส่แบบนี้นะ คู่มือมันก็บอกอยู่ ก็ดูคู่มือนั่นแหละ เราจะประกอบขาก่อนแล้วเราค่อยประกอบ เราเหลือเก้าอี้ตัวเอง
เอาใส่ไง นี่เหรอ
ใช่ มันต้องเอาตัวนี้ใส่ปะ
นี่ไงเขาใส่แล้ว
มันต้องได้ขันน็อตอะไรไหมเอาคู่มือมา อ๋อมันต้องไปยึดตัวนี้ใส่กับเบาะ
ก็เอาตัวนี้ใส่เบาะเออ
อ่าใช่เอาเบาะมา
นี่ไงเบาะจะเอาไปไหนเอากรรไกรมาตัด
ก็ดึง ดึงออฟ ไม่ใช้กรรไกรกลัวมันโดนเก้าอี้ว่างั้น
ไม่
อ่าเบาะมันก็นิ่มดีเหมือนกันนะนี่
ก็สมราคา
อีแล้วทำไมไม่กดสั่งเอง
ก็สั่งเองโอนเงินเองด้วย
อย่าหามันโอนเงินแบบ <laughs> แบบมือลั่นนะ
อ่ะบีดึงออก อุ้ยนี่ไงได้มาแล้ว เฮ้ย อุ้ย
อ่ะ
โอ้มันตู้หน้าตู้หลังได้เลยได้บีแต่ว่า
ยกขึ้น
อันนี้ใส่ไว้เท่ๆ อันในหัวในหางอ๋อนี่ไงมีน็อต
นี่มันต้องดึงแบบนี้
รู้อยู่เดี๋ยว นี่ เขาไม่เข้าใจอันนี้ว่ะ
ถอดไม่ก็ถอดอันนี้ออกก่อนก็ได้
เออโอ้ บี มันถูกฝั่งไหมนี่ มันฝั่งไหนถูกนี่บี มันได้สองฝั่งได้นี่เห็นไหมนี่
ไม่ มันได้ฝั่งนู้น เวลาเราปรับเราก็ปรับขวาสิ จะมาปรับซ้ายเหรอ
อันนี้มันใช่ที่ปรับ
ก็มันเป็นที่ปรับขึ้น ปรับความสูงความชันไม่เคยนั่งเก้าอี้แบบที่มันปรับได้เหรอ เออ
อ๋อมันขยับได้
ขัน
เนี่ยแต่สิเฮ็ดไปได้ เอาเสร็จแล้ว
เสร็จแล้วตรงไหน
เอาเร็วๆไปไหนต่อ
ก็ไปแกะอันนั้นออกมา
แกะอะไร
นั่นน่ะ
เขาทำไมไม่แกะ ทำท่าถือกล่องข้าเทียด สำเร็จความสุขจนล้น
ทำเบาๆเดี๋ยวมันพัง
นั่งคนเดียวบอกเลย บอยไปให้นั่งนำ เอาได้มาแล้ว
ได้มาแล้วก็ เอาวาง
นี่บอก <laughs> นี่
เอาลง
ป้าว่าเราประกอบผิด เราต้องไม่ประกอบอันข้างล่างก่อนมันถึงจะตั้งได้
ก็เอาคว่ำลง
เอาคว่ำลง
เอาคว่ำมาฝั่งนี้
เอาความ เอาความเดี๋ยวเอาเรียบร้อย เรียบร้อยแล้ว
ไม่ยังยังไม่เรียบร้อยยังเหลือด้านใต้ อันนั้นคืออะไร
อะไร
หมอนอะหมอนเอามาใส่
เดี๋ยวไม่ประกอบใส่เสร็จก่อนแล้วค่อยใส่หมอน
อ๋อแล้วก็ หงายด้านหลังด้านล่างใช่ไหมเขา เหมือนมันต้องมีตัว ไม่หนักแล้ว
มีไหม
เหมือนมันต้องมีตัวยึดนะ
ไม่มี
มันต้องมี
ก็นี่ไงตัวยึด
ไม่มันจะเอา สวมใส่แบบนี้เลยเหรอ มันไม่มีตัวแบบตัวยึดตัวอะไรอย่างนี้เลยเหรอ มันน็อตต้องไม่เหลือสิ
ประกอบน็อตเหลือ
ไม่ใช่
ก็นี่ไง
เออ
ไม่เมื่อกี้ก็จอดเฉยๆเอาเอา
ก็ยก
ยกหวียกช่วยป๋าดี วินาที ที่เราจะได้นั่งเก้าอี้แล้ว เดี๋ยวไม่ตรง เอ้า แล้วเดี๋ยว
มันไม่ตรง
ดูดูในตัวอย่างดิวีเอาเอาเอาใช่ล่ะ
ใช่ไง
มันไม่เห็นสุ่มแบบนี้เลยอ๋อนี่บอก
ก็แบบเนี้ย
เหรอไม่ต้องขันอะไรเหรอ
ลอง ลองผลักขึ้น ผลัก รู้แล้วมันต้องอยู่นี่แน่เลย ที่จริงอ่ะมันต้องผลักขึ้นได้ ถอดออกมาไหม น็อตมันต้องอยู่ตรงนี้แน่เลย
ถอดออกช่วยกันที่ล่ะหนึ่ง
หนึ่งสอง
ไหนมันต้องอยู่อันนี้บังเหรอ
เพราะว่าเวลานี้มันต้องมีสปริงไม่ใช่เหรอ
ไหนเอาใหม่ดิเอาเข้าใหม่เข้าใหม่
เอาอันนี้ออกดู <laughs> มันไม่น่าจะให้มาเกิน
เสียบดีๆ
ยกขึ้น
อ้าวนั่ง หวีนั่งนี้
นั่ง เขา แล้วทำไมเวลาเราผลักขึ้นนะ
ก็ได้ไง
แล้วตอนผลัก
ก็ดึงทั้งอันนั้นเลย มันเบอร์เมียแบบนั้นโอ้แบบบันนอกเอ้า โอ้ยไอ้ลูกสาง ไปเย็บ นี่มันเป็นอย่างนี้บี
ทำไมไม่เขาเห็นอีกรุ่นนึงอ่ะ
เอ้า ดูด้วย
ไม่เขาเห็นอีกรุ่นนึงคือเราไม่ต้องยกตัวออกขนาดนั้นก็ได้คือแบบเข้าใจไหมคือแค่เรากดขึ้นแล้วมันก็ผลักขึ้นให้เลยอะ
ไม่มี เก้าอี้สำนักงานก็ไม่มี
เหรอ
เออเก้าอี้สำนักงานก็ต้องดึงตัวเองขึ้น
ไม่ก็
ออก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  ทีละ มาครับผมรีวิวเองโอ้ย
เอา
อย่างนิ่มบีดูดูจะโชว์ บี หัวสีดวน เฮ้ยมันมันมันต้องปรับอันนี้ได้สิ มันล็อกได้ไหม นี่ไงมันบอกอยู่ว่าล็อกอ๋อนี่ไงล็อก
ก็
นี่ไงล็อกแล้ว
เออดันเข้าไปก็คือล็อกไง
นี่ ไง ยากไปสิไงต่อ
โอ้ไม่ได้
ไผ่สิมานอนแบบนี้วะ
ไม่ได้ ไม่ได้ลุกลุกลุก เก้าอี้จะหงายลุก
นี่แหละเขาจะวันนี้เขาจะนอนท่านี้แหละ วันนี้เขาจะนอนท่าโอ้ยโอ้ย
ก็ทำไมไม่ดึงก็แบบว่ามันตีหัวจะหรอ
บี
ไม่ใช่เขาดึงก็
อ๋อผิดอันผิดอัน บีโอ้ สุดยอดมากเลย ว้าว ว้าวว้าว อย่างเฟี้ยว โว้ย
ลมแอกแล้วหันตีหัว
แบบโก้ครับ เฮ้ยใส่หมอน แอโร่คูเสร็จแล้ว
ยัง
แม่โก้ไหม
แม่ลองนั่งไหม
แม่มานั่งนี่ เป็นไงบี
มาทำยังไงนะ
เออ
ได้แค่นี้เหรอ
ใช่สูงต่ำ
วิตีนหยดจัง อ๋อทำไมไม่ฟังว่าให้เห็น
เออลืมไป
ประมาณว่าเหมือนเบาะรถอะไรอย่างเงี้ยปกติเขาก็
ใช่ คล้ายๆเบาะรถ
แล้วทำไมมันต้องนั่ง
เสร็จหรือยังเนี่ย
เยอะขนาดนี้
แต่คลิปยังไม่เสร็จยังไม่จบยกรีวิวอยู่
อ้าว
เป็นไงเป็นไงสัมผัสแรก
มันก็เหมือนเก้าอี้
สมกับราคาที่ล่ำลือ
มาก
เหรอ
เขาไปเห็นเขาไปเห็นตัวราคาถูกตรงนี้ ก่อนนี้ก็ยังแบบมันจะแบบนั่งแบบ
อันนี้ตัดครับ
นั่งอยู่ตรงเนี้ย <laughs> เราไม่ต้องตัด
เอา มีมีโลโก้เขาไงเราต้องให้เกียรติเขาด้วย
ไม่ใช่แล้วคนเรามันก็ชอบคนละแบบไหมล่ะ
เอาก็บีก็อย่าว่ามันไม่ดี
ก็ไม่ดีสำหรับเขาเพราะเขาไม่ชอบแบบนี้
เออไม่ดีก็เก็บไว้ในใจ
<laughs> ถ้าสมมติว่าเราจะอะไรล่ะ
ถ้าเขาเอาถ้าเขาสปอนเซอร์ดีไหม
ก็ดี
ปิดคลิปเลยป่ะ
บาย
ไปครับบ๊ายบายกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะ คลิปหน้าจะเป็นอะไรก็ไม่รู้อ่ะ นี่จบไปที่โลโก้ Aerocool
ไม่ต้องโฆษณาให้เขาขนาดนั้นก็ได้หรอ
เอาโฆษณาจะเอาอะไรเอาโฆษณา
<laughs> ไปเก็บของ บ้านรก
เปิดวาร์ป
บ้านรกไปเก็บของบายบาย
บ๊ายบายบ๊ายบายก่อน